ครับมื้อนี้ผมจะพาพี่พาน้องนะครับเนาะมาเมืองอ่าเมืองแนวดีๆโปรดีๆโปรโมชั่นดีๆ <laughs> ครับผมพี่น้องมื้อนี้เป็นวันที่เจ็ดนะครับเป็นวันเสาร์ที่เจ็ดนะครับ เดือนธันวาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่พี่น้องโปรดีๆจากคูโบต้าบ้านดุง จัดให้เหมือนเก่าเหมือนเดิมนะครับผมเนาะเดี๋ยวผมจะ มื้อนี้นะครับผมสิพาพี่พน้องมาชม เอฟ ซี เพิ่นถามหาว่าเซลเกมครับผมขออนุญาตเมืองอ่ารถที่เปิดตัวใหม่นะครับ แอล สี่ศูนย์สองแปด แอล สามสองสองแปด นะครับข้านบนข้านล่างวานไปนะพี่น้องเนาะ ครับตอนนี้อยู่ผม เซลเกมคูโบต้าบ้านดุงเดี๋ยวผมพาพี่พน้องเมืองครับเอาละครับเรากลับไปชมกันครับผมครับ ตัวนี้นะครับเป็น แอล สี่สิบ แอล สามศูนย์สอง แอล สามสองสองแปด พี่น้อง <laughs> แต่ก่อนเป็น แอล สามสองหนึ่งแปด พี เดี๋ยวนี้เป็น แอล สามสองสองแปด นะครับ อ่าอันนี้เหมาะสำหรับเฮ็ดนาบ่หลายนะครับเฮ็ดนาบ่หลายเป็นครอบครัวพี่น้องและครอบครัว นะครับอ่า อันนี้เพิ่นจองแล้วครับเนี่ยแต่ว่าบ่เป็นหยังครับ <laughs> จองไปงาน <laughs> เฮาไปไปเปิดตัวนะพี่น้องเนาะอันนี้จะไปเปิดตัวในงานครับ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับนะครับเจอกันอ่า กับคูโบต้าบ้านดุงนะครับคาราวานไงนะครับไปเปิดบูธขอบงานขอบคุณลูกค้าที่ อำเภอเพ็ญณหอประชุมที่ว่าการอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีนะครับ นะครับพบพอกับรถนะครับนี่ครับ แอล สามสองสองแปด อ่าอันนี้ แอล สี่ศูนย์สองแปด ครับแต่ว่าเป็นตัวขั้นบนพี่น้อง นะครับอ่านะครับเปิดตัวในงาน นะครับ อ่าเดี๋ยวพาพี่พน้องชม อันนี้ แอล สามสอง พี่น้องเห็นแล้วนะครับเนาะครับ แอล สามสอง แล้ว แล้วก็ไอ้ตัวนี้นะครับเป็น แอล สี่ศูนย์สองแปด แต่เป็นตัวขั้นบนพี่น้องมันจะมีตัวขั้นบนขั้นล่าง เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องย่างเมืองตัวขั้นล่างนํนะครับเมืองตัวขั้นบนก่อนนะครับเนาะ อ่านี่ครับ อ่ะสิ่งที่มันเพิ่มเติมเข้ามากกับดีไซน์นะครับรูปโฉม ไฟ แอล อี ดี นะครับตาสิเลี้ยวขึ้นพี่น้องแต่แต่ว่าความหุง หุงหลายกว่าเก่าตอนเลี้ยวขึ้นนะครับอ่ากระชับกระทัดรัดเบาะกระชับนะครับปรับได้หลายระดับนะพี่น้องเนาะนิ่มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบไฟ สปอตไลท์ แอล อี ดี พี่น้องให้ความส่องสว่าง นะครับบริเวณนี้ครับเนาะไฟ แอล อี ดี หลายๆตัว ผมพาพี่น้องไปเบิ่งตัวนี่ครับตัวเก่า แอล สามสองหนึ่งแปด พี เป็นตัวนี้ นะครับแต่ว่าก็ขายดีคือเก่าได้พี่น้อง นะครับขายดีคือเก่านะครับ อันนี้เป็นรถ ของรุ่น เอส พี นะพี่น้องเนาะนะครับ ไม่นี่หมดแน่นอนนะครับผม นะครับ อ่าโอเคเดี๋ยวผมพาพี่พาน้อง ชม นะครับ สำหรับเกษตรกรชาวไร่อ้อยและพี่น้องเด้อนะครับ เอ็ม ยู ห้าเจ็ด ตัวนี้นี่ตอบโจทย์ได้ดีนะครับ เอ็ม ยู ห้าเจ็ด เอ็ม ยู สี่เก้า เอ็ม หกสอง นะครับกับรถ B นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมพาพี่น้องไปชมตัว แอล สี่ศูนย์สองแปด เด้อพี่น้อง นี่ครับ แอล สี่ศูนย์สองแปด เข้ามาหลายแล้วพี่น้อง แม่นมันครับแถวนี้ นี่ครับ อันนี้คือรูปโฉมหน้าของ แอล สี่ศูนย์สองแปด นะครับตัวนี้ข้างล่างนะพี่น้อง นี่เลยนะครับผม เอา ครับพี่น้องตอนนี้อยู่กับผมเซลเกมคูโบต้าบ้านดุงนะครับโปรดีๆรถตัวใหม่เปิดตัวรถใหม่พี่น้องกาเปิดตัวมาได้เป็นเดือนแหละพี่น้องแต่ว่าเฮากับพยายามเฮ็ดคลิป คลิปหลายๆช่องทาง <laughs> ผู้ลางคนยังเอ้ามันแม่นอยู่บ่เซลเกมมีตัวออกมาใหม่หรือบ่แม่นครับ นะครับ กะ การดีไซน์นะครับเนาะก็จะออกมาในลักษณะที่แตกต่างกว่าเก่าแต่ว่าเฮายังคง อ่ารูปลักษณ์ บ่ว่าจะเป็นระบบเครื่องยนต์โครงสร้างตัวอื่นเนาะพี่น้องยังคงเหมือนเดิมก็จะต่อเติมเข้ามาเป็นเบาะ นั่งแล้วก็เป็นรูปโฉมด้านหน้านะครับรูปโฉมด้านหน้าของกับกล้องพี่น้องเบิ่ง นะครับนะครับ ครับรูปโฉมนะครับด้านหน้านะพี่น้องเด้อนะครับนี่ แอล สี่ศูนย์สองแปดนะครับ เอฟ ซี มันขอมากก็เลยจัดให้คูโบต้าบ้านดุง ถูกบริการดีมีอะไรครบครับผม พี่น้องสามารถโทรสอบถามได้เบอร์นี้เลยนะครับเด้อ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง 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 หก สอง สี่ นะครับพี่น้องสามารถโทรสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะครับ หรือพี่น้องจะโทรมาหาผมเซลเกมคูโบต้าบ้านดุงโดยตรงเลยก็ได้ นะครับ พี่น้องเห็นนะครับเนาะจอดเลยเป็นแถวงามนะครับเนาะ เวลาลูกค้ามาเห็นก็จะ เอ้าสีสะดุดตานะครับ หลายนะครับตอนนี้เขามาหลายแล้ว พี่น้องสามารถมาดูเลือกชมได้เลยนะครับผม นี่ครับ เอาครับตอนนี้นะครับอยู่กับผม เซลเกมคูโบต้าบ้านดุงโอ้กลับหน้ากล้องพี่น้องมังกรรถไปส่งแล้วมือสอง อ่าพันฟ้าวพี่น้องจวดดาดฟาดยาวแล้ว <laughs> เออ เอาพ่อยังกระสิบกดให้เมืองหมดแหละครับพาวนะครับความ ตอนนี้เวลาแปดโมงสามนาทีคูโบต้าบ้านดุงเฮากะ ออก ส่งรถส่งเนาะอ่าพี่น้องรถฟ้าวเพราะว่า เพิ่นสิเอาไปฉลองปีใหม่พี่น้องนะครับตอนนี้เพิ่นจะรถไปฉลองใส่ปีใหม่ส่งท้ายปีเก่าแล้วปีใหม่เฮาก็ต้องพยายามส่งก็ น่าสิส่งได้อยู่ดอกประมาณจากนี้ไปฮอดสิ้นเดือนน่าสิประมาณจักสามร้อยคันคิดว่าน่าจะได้อยู่พี่น้องเพราะว่าเฮาส่งมื้อละสามสิบคันเนาะ สามสิบเป็นสามสิบก็สิบมื้อก็สามร้อยคันมื้อนี้ก็วันที่เจ็ดแล้ว ได้ทันแน่นอนนะครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับน่าจะส่งประมาณสามร้อยคัน นะครับภายในเดือนนี้ต้องส่งให้ได้นะพี่น้องบ่ส่งบ่ได้ <laughs> ถือว่าน้อยเด้ครับนี่บ่หลายเลยเทียบกับประชากร อ่า กับประชากรหกสิบเจ็ดล้านคนทั่วประเทศไทยเนาะ อ่า แค่สามร้อยหลังคาเรือนนี่มันแค่สนิมพี่น้อง <laughs> แค่สนิม นะครับนิดเดียวนะบ่หลายนะครับแต่ว่าเฮาก็พยายามที่จะทำให้ดีที่สุดนะครับตอนนี้เร่งส่งนะครับวันละสามสิบคันนะครับคูโบต้าบ้านดุงคันบ่ทันปีนี้ก็พี่น้องรับรถปีหน้านะพี่น้องเนาะอืมเอาฉลองให้ปีใหม่เอ่อส่งท้ายปีเก่าบ่ทันก็เอาปีใหม่แต่ว่าขายคือเก่าเด้ครับบ่แม่นบ่ขายเด้นะครับคูโบต้าบ้านดุงก็ยังขายรถขายไร่พี่น้องคือเก่าจองได้คือเก่าเป็นรถทั้งมือหนึ่งมือสองฟรีดาวน์ไปเลยครับรุ่น L ด้านหลังผมนะครับฟรีดาวน์ไปเลยนะครับรุ่น L รุ่น B รุ่น L ฟรีดาวน์ไปเลยนะครับกับรถรุ่นใหญ่ขึ้นมากกับดาวต่ำนะครับจัดโปรปีหน้ารถน่าจะราคาขึ้นนะครับผมบอกพี่บอกน้องเลยว่าบ่ได้ฟรีดาวน์เด้ครับ <laughs> คันเสียวต้องมาเอาช่วงนี้ผมบอกเลยว่าบ่ได้ฟรีดาวน์เด้พี่น้องต้องพยายามเด้อเดี๋ยวว่าเซลเกมมาบอกโปรดีๆจากคูโบต้าบ้านดุงมันจัดให้แล้วนะครับตัวนี้คือกันครับเครื่องอัดฟางยังมีอยู่เด้อพี่น้องอันนี้บ้านดุงเฮา เอช บี หนึ่งสามหกอ่าลูกค้าผมเคสหนึ่งเพิ่นมาซื้อรถพร้อมเครื่องอัดฟางเลยเป็นพ่อใหญ่บ้านนะพี่น้องนะครับเพิ่นมาเพราะว่าอยู่หม้องอื่นเพิ่นว่าบ่มีหมดแล้วบ่ทันหรอกครับคูโบต้าบ้านดุงนี่เหลือสี่ท่านห้าท่านหกท่านเจ็ดท่านเป็นนั่นอันนี้ครับนี่ขอนแก่นอำเภอหนองเรือนะครับพ่อใหญ่บ้านกัลยาพรภักดีนะครับลูกค้าเซลเกมเพิ่นมาจองทั้งรถทั้งเครื่องอัดฟางนะครับนี่ครับมือสองก็มีอยู่เด้อพี่น้องมีสองมีอยู่สองตัวนะแต่ว่าเพิ่นขายเป็นเงินสดเด้อประมาณ สองแสน บาทมาเบิ่งเอานะครับเพิ่นก็บิวให้อยู่ดอกนี่ครับเครื่องอัดฟางมาเอาด่วนนะพี่น้องเนาะมาด่วนเลยนะครับผมเอาผมพาพี่น้องเมืองนะครับรถพาพี่พาน้องชมตัวนี้เป็น เอ็ม หกสอง พี่น้องเพิ่นจองแล้วนะครับเนาะลูกค้าอยู่ที่อำเภอบ้านดุงเฮานี่แหละนะครับตำบลโพนสูงเฮาเพิ่นมาเอารถนำนะครับเอาผมพยายามที่จะพาพี่พาน้องเมืองว่าสิเป็นรถนี่ครับรถที่ผมว่านะครับพยาบาลกัลยาพรภักดีนะครับเพิ่นซื้อรถคันนี้แหละพร้อมกับเครื่องอัดฟางนะครับตอนนี้รอผลนะครับแล้วก็จะได้จัดส่งให้เพิ่นนี่นะครับเครื่องอัดฟางมันตัวใหม่ เอช บี หนึ่งสามหกครับผมเอาเซลเจมจัดให้พี่ให้น้องอ่ะมื้อนี้พาเมืองหลายๆอย่างเลยพี่น้องเพราะว่าผมเป็นสินค้ามือหนึ่งทั้งหมดนะครับที่ผมพาพี่พาน้องชมโปรดีๆจากคูโบต้าบ้านดุงนะครับฟรีดาวน์อันนี้รถคอมเครื่องอัดฟางนี่กันเฮาเอาพร้อมกันนี่รับรถแค่ใช้เงินแค่ สี่หมื่นห้าพัน นะครับ สี่หมื่นห้าพัน แค่นั้นเองพี่น้องได้รถไปใส่แล้วอืมนะครับมื้อนี้ถือว่าผมพาพี่พาน้องมาเบิ่งตัวรถที่เพิ่นเปิดตัวใหม่เอาอีกรอบนึงพี่น้องเนาะอ่าพี่น้องเด้อครับอ่า แอล สี่ศูนย์สองแปด พี่น้องสิบ่มีคำว่า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอ พี ต่อไปนี่จะเริ่มหมดไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยแต่ว่าตอนนี้ก็ยังยังอยู่หรอกครับแต่ว่าต่อไปมันจะหมดไปแล้วมันสิออกตัวนี้มาแทนมันจะเป็น แอล สี่ศูนย์สองแปด สี่สิบแรงนะครับมันก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะพี่น้องเนาะนะครับเออพยายามตอบโจทย์ลูกค้า นะครับ ตอบโจทย์ลูกค้าเฮาว่า เอาไปใช้งานแล้วความหลายๆอย่างพี่น้อง เห็นว่าตาเพิ่นน้อยๆจังซี่คมขนาดได้พี่น้องนี่หุ่งกับหุ่งได้นี่ไฟนี่ว่าไฟ แอล อี ดี พี่น้องบ่ต้องห่วงเลยนะครับเบาะนิ่มซุมื้อนี่นั่งสำบายขับรถ นะครับ เอามื้อนี้ผมพาพี่พาน้องเปิดตัวตัวนี้ละนะครับอืมชมไปนำกันนะครับเนาะ ตอนนี้อยู่กับผมเซลเกมคูโบต้าบ้านดุงเด้อพี่น้องเด้อนะครับเพราะว่า อ่า เอฟ ซี เพิ่นถามมาเซลเกม ผมเป็นหลายช่องทางเด้อพี่น้องนำผมให้ทันเด้อ <laughs> ทุกช่องทางสื่อโซเชียลผมไปหมดพี่น้อง ครับบริการดีๆจากคูโบต้าบ้านดุงเฮานะครับเนาะ ก็ดีใจนำพี่น้ำน้องสุผู้สุคนเด้อ ที่ประสบความสำเร็จ แล้วหน้ามันแล้วก็เลยให้พี่น้องตอนนี้ให้อ้อยได้อพี่น้องเด้อคีบอ้อยกับมาเอาคูโบต้าบ้านดุงเพิ่มมาหนึ่งเพื่อสอง นะครับบ่แพงนะครับดาวสามหมื่นสี่หมื่นกว่าบานไปนะครับเนาะ ส่งท้ายปีเก่าแต่ละปีใหม่เซลเกมเว้าตลอดเดือนนี้นะครับอย่าลืมนะครับสู่ผู้สู่คนนั่นแหละตามที่ผมได้แจ้งแถลงไขไปแล้วเอาเครื่องอัดฟางหน้าปังนะครับ เครื่องอัดฟางหน้าปังยังท่านได้พี่น้อง อ่าฝ้ามาเอา ทางเทียบพี่น้องเดี๋ยวบางอื่นบางเทียบมันหมดมาเอาพี่คูโบต้าบ้านดุงนี่ นะครับเพราะว่าเครื่องอัดฟางมันขายดีพี่น้อง นะครับนี่เครื่องอัดฟางนี่ขายดี ตอนนี้โอ้ฮิตนะครับไปใส่มาใส่แต่เพิ่นอัดก่อนเฟี้ยงก่อนฟางกัน นี่ นะครับถูกบริการดีมีอะไรครบที่คูโบต้าบ้านดุง เอาโศกหมานลำรวยพี่น้องมื้อนี้บ่เฮ็ดคลิปยาวล่ะผมสิพยายามเฮ็ดหลายๆช่องทาง <laughs> มันสิบ่ทั่วกันเนาะอ่ะตอนนี้อยู่กับผมเซลเกมคูโบต้าบ้านดุงครับเดี๋ยวพาพี่พาน้อง อ่าอาจสิโดดไปอีกอันสถานีหนึ่งนะพี่น้องเนาะเป็นรถมือสองก็ได้เดี๋ยวมองเวลาก่อนนะครับตอนนี้กำลังเร่งทำยอดเข้าเส้นไส้พี่น้อง อ่ะคือผมว่าแหละครับสู่เดือนนี้เดือน high season เนาะ อ่าอย่าลืมนะครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับเนาะอ่าคูโบต้าบ้านดุงนะครับจัดคาราวานในวันที่เก้าพี่น้องทางอำเภอเพ็ญ อำเภอบ้านดุงนะครับเฮาเอ่ออำเภอเพ็ญติดกับอำเภอบ้านดุงครับแต่ว่าอุดรธานี นะครับคาราวานงานขอบคุณลูกค้านะครับจัดฟรีทุกอย่างในงานพี่น้อง จับฉลากฟรีกินฟรีอยู่ฟรีฟรีตลอดรายการชมมหรสพฟรีหมอลำ หนูนาบันเทิงศิลป์และก็ ปอยฝ่ายมาลัยพรพี่น้องแขกรับเชิญนะครับเจอกับผมเซลเกมคูโบต้าบ้านดุงพร้อมครับอย่าลืมครับวันที่เก้าสิฮอดนี่พี่น้องวันจันทร์นี่แหละ <laughs> มื้อฮื้อนี่แหละ <laughs> เจอกันแน่นอนครับมื้อนี้ผมหลังจากไลฟ์สดแล้วผมก็สิเดินทางไปอำเภอเพ็ญไปเมืองงานทางผลเนาะพี่น้องเนาะเอามื้อนี้กล่าวคำว่าสวัสดีสวัสดีพี่น้องร่ำรวยสุผู้สุคนครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ